เปิดภาพปัจจุบันอเล็กซานดร้า สาวชาวลาว นางเอกคนสวยของเฮียเวียร์ เป็นนางเอกอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ สำหรับอเล็กซานดร้า ธิดาวรรณ บุญช่วย สาวชาวลาวคนสวยที่ก่อนหน้านี้มีผลงานละครร่วมกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ในละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขงของช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำหรับอเล็กซานดร้า เธอจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยลาวอเมริกัน นครหลวงเวียงจันทน์ และศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเคโอ ประเทศญี่ปุ่น แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดภาพล่าสุดของเธอกันค่ะ รับรองว่าสวยปังไม่เปลี่ยนเลย ไปชมภาพกันเลยค่ะ